โอเคครับ เมื่อกี้คือภาษาแมลงนะฮะ ต้องฝึกพูดไว้ เราอยู่กันในสารคดีสัตว์โลกในชุดโลกของแมลงนะครับ ในวันนี้แมลงอย่างผมดีใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่ามีพื้นที่ใหม่ มีโลกใบใหม่ให้เราสำรวจ โลกใบนี้ผู้คนเรียกกันว่า New World นะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไง นี่คือกิจกรรมยามว่างชนิดใหม่ของแมลงนะครับ เป็นการแข่งออบบี้ ใช่แล้วฮะ แมลงต้องมีการฝึกกระโดด ฝึกทรงตัวให้ดี กิจกรรมหรือกีฬาชนิดนี้ เอ้า ต่อทองอีกแล้วเนี่ย ไม่คณามือผมหรอกผมบอกเลย ฝึกกระโดดมาเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าขาของเรานั้นจะมีแรงเยอะขนาดไหน แต่การทรงตัวที่ดีก็เป็นหนึ่งปัจจัยในการทำให้เราอยู่รอดได้ ข้างหน้ากระโดดชึบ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 เลย จะรีบไปไหนเนี่ยข้างหน้ารอก่อน ความแม่นยำ ความ <laughs> ล่วงต่อหน้าเลย ความแม่นยำความพอดีในการกระโดด เป็นหัวใจสำคัญ ส่วนหนึ่งในการกระโดดออบบี้ เชื่อผม เพื่อนนำไปไกลแล้ว แต่เราอย่าวอกแวก ถึงแม้ว่าคู่แข่งจะนำไปไกล แต่เขาก็อาจจะพลาดได้ จุดง่ายๆ อาจจะเป็นจุดพลาดของเขา เราห้ามประมาท อีกไกลไหมเนี่ย ค่อยๆเดินไป ซิกแซกไป อย่าไปทางลัด ทางลัดมันไม่ปลอดภัย อะไรเพื่อนรอ ไม่ต้องรอ เอาล่วงไปเลย <laughs> เหมือนจะรอ รอทำไม เหลืออีก 2-3 อัน 4 อัน โอ้ มันถึงเลยเนี่ย อันนี้ถึง อันนี้ถึง สบายสบาย อย่าโลก อย่าโลก ต้องค่อยๆไป เฮ้ย ทำไมด้านขวามาเร็ว ทำไมเพื่อนมาเร็ว กิน speed boost หรือเปล่าเนี่ย ทำไมแกเร็วกว่าเรา ยอมไม่ได้ จะถึงแล้วเนี่ย ข้างหน้าให้คนเดียว แต่ก่อนหน้านั้นมีกี่คนไม่แน่ใจ อาจจะเข้าไปแล้วก็ได้ เอ้ย ทำไมเขาเดินเร็วจังเลยเนี่ย ทำไมเขาเร็วกว่าผม เฮ้ย แกกิน speed boost มากันหรือเปล่าเนี่ย ถึงแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เอ้า อ๋อ อีกอันหนึ่ง แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์ม โถเอ้ย นึกว่าลงไปข้างล่าง เร็วหน่อยดิ ล่วง ล่วง ล่วงเลย ล่วง ล่วง ทำไมไม่ล่วง <laughs> ขี้โกง โอ้ย ที่เท่าไหร่เนี่ย เอาต้องรอเพื่อนแข่งเสร็จก่อน แล้วชนะแล้วได้อะไรอ่ะ ชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่นายรู้ป่ะแข่งกับพี่ชนะจะได้อะไร เมื่อกี้ไม่เห็นได้อะไรเลยหรือว่าต้องรอให้เพื่อนแข่งกันเสร็จก่อน นายไม่รู้เหรอโอเคโอเคไม่เป็นไร
อ๋อ 40 ดาว โอ้ผมชนะด้วย เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน
เมื่อกี้เราแข่งชนะเสร็จแล้วได้40 ดาวเลยเพื่อน
โอเค ได้เวลาออกสำรวจโลกใบใหม่ โลกที่เรียกว่า New World มันอยู่ตรงไหนกัน ไม่มีป้ายด้วยเหรอเนี่ย เมื่อก่อนไม่เห็นมีเลย หน้าตาบ้านของเราเปลี่ยนไปเยอะ จำนวนประชากรแมลงเยอะขึ้น มันก็ต้องมีการพัฒนาเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าแต่ New World มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มัน สนามเด็กเล่นเหรอ พื้นทราย อย่าบอกนะว่านี่คือ New World เมื่อก่อนมันไม่มี พูดจริง โอ้โห my god ไอเราก็เข้าใจว่าเป็นโลกใบใหม่แบบอีก map หนึ่งไปเลย ต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะไปได้ อ๋อ คือเอาทรายมาถมที่แทน อยู่ในโลกใบเดิมแต่มีพื้นทราย <laughs> โอ้โห เราก็ตื่นเต้นนึกว่าเป็นโลกใบใหม่ จะได้ไปสำรวจกัน ใครเอาทรายมาเทถมตรงนี้เนี่ย มีถ้ำด้วย เอ๊ะ นี่อะไร What เดี๋ยวนะ นี่มันที่แข่ง Battle Royale ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ แล้วผมเข้าไปได้ยังไง เฮ้ย พวกแก มาตีกันดิมา นี่ มาสู้กันดิมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ปกติมันจะเป็นพื้นที่แบบ ข้างล่างโล่งๆใช่ไหมห้ามตกลงไป แล้วพื้นมันก็หดเข้ามาเรื่อยๆทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ เหลืออยู่2คนแล้วฮะ เฮ้ย เอ้า เอาตีได้ด้วย อ้าว เราไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวก่อน แกบังอาจมาตีเราได้ยังไง <laughs> เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ดิ เอานั่นไงเพื่อนมาอีกคนหนึ่ง เราไม่ได้เข้าร่วมแข่งนะเพื่อน แกมาตีเราได้ยังไง แน่จริงแกมาใหม่ดิเพื่อน เพื่อเราจะได้รางวัล มาเลย มาเลย Battle Royale เรียบร้อยเหลืออีก1คน ไม่ได้เกี่ยวกับเขาแต่อยากแจม เหลือคนเดียวแต่เกมไม่จบ อ่ะ ช่วยให้เพื่อน <laughs> อยู่ๆย้ายสนามมาตรงนี้ได้ยังไง โอเค อ่ะ นี่คือโซนใหม่นะฮะ คือมันเขาเขียนเอาไว้ว่าเป็น Sand World หรือว่า sand อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ ก็เลยเอะใจว่าเจอพื้นทราย มีที่ปีนด้วย นี่ไง ที่ warp อ๋อ เป็นแค่ town เฉยๆเหรอ แต่เขาเขียนว่า New World นะ หน้าชื่อเกมเขียนว่า New World เลยอะผมก็นึกว่าเป็นโลกใหม่ อีกโซนหนึ่งอีก map หนึ่งเลย โอ้โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีสนามพื้นทรายให้เล่น แมลงก็ดีใจแล้ว มาที่ส่วนการวิวัฒนาการของแมลงนะฮะ จากเต่าทองมาสู่แมงมุม และมีร่างใหม่ให้กลายร่างอีก3ตัว ตัวอะไรเนี่ย ทำไมมันตัวเล็กลง จากแมงมุมตัวใหญ่ๆ เริ่มเล็กลง 3ตัวหน้าตาเหมือนกัน มันคือตัวอะไรกัน เหมือนข้างหลังจะมีหนามแหลมๆนะฮะ เหมือนด้วงหรือเปล่า คล้ายๆด้วงเหมือนกันนะ แต่ด้วงเรามีแล้วนี่ ด้วงมีเยอะเลย ยิ่งกลายร่างตัวยิ่งเล็กลง ได้เวลาฟาร์ม boost ก่อน ของเก่ายังไม่หมดเลยฮะ คูณ2ไปชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน ดาวมีเยอะ เจ้ากบเรามาแล้ว แกยังเหมือนเดิมเลยนะเจ้ากบ เฮ้ย นี่เหรอตัวใหม่ เฮ้ยตัวมันก็ใหญ่อยู่นะแต่เดี๋ยวก่อนไม่เอาเรากลายร่างเองดีกว่า ได้ไม่ถึงหมื่นนะฮะไม่พอ ต้องฟาร์มอีกตัวหนึ่ง โอเครอบนี้ได้มา 20,000 ฮะ ฟาร์มเผื่อตัวหน้าเลย เราต้องการ10,000ขยันกระโดดเหลือเกินเจ้ากบแกอยู่นิ่งๆบ้างได้ไหมเนี่ยเร็วเพื่อนจะหมดแล้วจะกลายร่างแล้วเรียบร้อยโอ้สีน้ำตาลเหมือนกันเดะเลยกับเพื่อน เปลี่ยนสีแค่นั้นแสดงว่าอีก2ตัวที่เหลือก็เหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันเปลี่ยนสี มันคือด้วงมันคือไดโนเสาร์มันคือแมงมุม มีความผสมกันระหว่าง3ตัวนี้เข้าด้วยกัน จะเรียกว่าตัวอะไรดี แต่มันก็ดูเท่อยู่นะฮะ รอบนี้จะกลายเป็นสีอะไรฮะ สีเดียวกับของเพื่อนหรือเปล่าของเพื่อนน่าจะสูงสุดมั้ง น่าจะเลเวล101ตัวต่อไปคือ99อีกนิดนึงเพื่อน รอบนี้ได้มาเยอะ ขาดอีกแค่12,000นะฮะ เผื่อไปถึงเลเวลหน้าเหมือนกัน กระโดดบ่อยเหลือเกิน นะเจ้ากบ กลายร่างเรียบร้อยสีแดงสีเทา แดงดำนะฮะ สีน้ำเงินสวยสุดครับสีม่วงสีน้ำเงินแบบเพื่อนอะสวยสุด สีน้ำตาลสีเทาไม่ค่อยสวยฮะแต่ว่าตรงที่เป็นแดงดำมันสวยอยู่ อีกนิดนึงเร็ว จะกลายร่างแล้ว เรียบร้อยนี่ สีม่วงดำอย่างเท่ โอ้ยิ่งมีตอนกลางคืนด้วยนะฮะ แสงออร่าสีม่วงม่วงสีชมพู นี่คือไดโนเสาร์ ด้วงแมงมุม ผสมกัน เราเหมือนนายแล้วนะเพื่อน เราร่างเดียวกันแล้ว นะฮะ รอบนี้เราต้องได้รอบนี้เราต้องชนะ เพื่อนเดินเร็วเหลือเกินเฮ้ยสีมันเหมือนกันใครจะไปมองเห็นเนี่ยตรงนี้ สีเดียวกับพื้นข้างล่างเลย โอเค ล่วงลงมาดีมากเพื่อน ทีนี้เหลือแค่นายกับเรา ใครจะพลาดก่อนกันเอาสิเอาสิ ทางตรง ตรงยาวเลย ตรงยาวๆ ค่อยๆไปค่อยๆไป อย่าโลกล่วงไป <laughs> นำแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ทำไมเมื่อกี้ไม่มี แล้วไปอันไหนอ่ะ อ๋อมันเด้ง ไอเราก็นึกว่าเดินกระโดดอย่างเดียว เด้งมากไม่ได้เดี๋ยวปิดเอ้าแล้วทำไมไม่เด้งล่ะอันนี้ โอ้ อุตส่าห์นำอยู่ดีๆ นี่ไงทำไมตอนแรกไม่เด้งเพื่อนนำไปแล้วอ่ะ ไม่ได้เราต้องเป็นที่หนึ่งเราต้องเป็นที่หนึ่ง ที่หนึ่งเท่านั้นโอ้โหดู <laughs> เนี่ยโลกพอเพื่อนมากดดันแล้วก็โลก แล้วห้ามโลก อ้าวอ้าวอ้าวหยุดหยุดอ้าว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 เท่ากันแล้วนี่ตอนนี้ ทางลัดเลยดีกว่า นำหน้าเราอยู่คนหนึ่งเอาล่วง <laughs> ขอบคุณมากเพื่อนที่รอ ล่วงไปอีกดีมาก เราห้ามล่วง ใจเย็นๆบอกเลยว่า easy มากอีกแค่อันเดียว2อัน อันนี้ไม่เท่าไหร่ อย่าพลาดอย่าพลาด อย่าตกใจอย่าตื่นเต้น อันสุดท้ายอะไรโอ้ยธรรมดาอันนี้ชิวๆชิวมาก ชิวมากขอบอกเลย ไปแล้วนะครับเรียบร้อยที่หนึ่งโอ้ แก้มือจนได้40ดาวเท่ากันฮะไม่ว่าจะที่เท่าไหร่เห็นไหมที่หนึ่งที่หนึ่ง โอเคครับนี่คือโลกของแมลงอัปเดตใหม่นะฮะกับแมลงทั้ง3ตัว และโลกใหม่โลกพื้นที่ทรายที่ใครเอามาถมก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีตัวอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะฮะ รอติดตามกันในสารคดีสัตว์โลกในชุดโลกของแมลงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ